มวลชนทุกท่านนะครับ ผมบอย ถกลเกียรติวีรวรรณและนี่คุณอ้าสันติต่อวิวัฒน์นะครับ ผู้กำกับการแสดงละครเวทีเรื่องใหม่ของเราวันสละโสดกับโจทก์เก่าๆ เดอะสรวนมิวสิคัลครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ
ก็ขอ ต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่งานวิวาห์ของ ไม่ใช่ของเรานะครับ
ไม่ใช่เรา มันจะมองหน้าไม่ติดพี่
มันจะมองหน้าไม่ติดไม่ใช่ครับ ของดากับนบนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของ musical เรื่องนี้ที่เราเรียกว่า The สรวน Musical สรวนแปลว่าอะไรครับ คุณรู้ไหมแปลว่าอะไร
คิดว่าน่าจะรู้นะพี่
จริงว่ะดูจากสีผมคุณไม่ค่อยน่าจะไม่น่าจะค่อยรู้เท่าไหร่ผมจะรู้มากกว่าคุณ
ไป ครับผมไปวัยรุ่นเก่าแล้ว
นะฮะ ผมเชื่อว่าในห้องนี้นะครับ มีครึ่งหนึ่งที่รู้ว่าสรวนแปลว่าอะไรและอีกครึ่งหนึ่งอาจจะไม่รู้นะครับ
ครับ ครับผม
ใช่ป่ะ ตอนนี้คนที่ไม่รู้รีบ search เลยแปลว่าอะไรวะ
สรวนอะไรนะได้ยินว่าสรวน
สรวนแปลว่าอะไรครับ
จริงๆสรวนนี่เป็นคำแสลงที่ยุคสมัยนี้เด็กๆชอบใช้วัยรุ่นชอบใช้กัน
ครับ
ซึ่งก็จะหมายความถึงความวุ่นวายความปั่นป่วนอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ ถ้าเผื่อเป็นเมื่อก่อนเราจะใช้คำว่าอลเวง
โอ
อะไรประมาณนั้น
้ ยุคผมใช่ไหมครับ
อายุคุณ อายุผมใช้สรวนมาตลอด
โอเค ครับผม
นะครับ โอเคครับ
ฮะ
ก็เป็นเรื่องราว ที่เกิดขึ้นในหนึ่งคืนเท่านั้นนะครับ ในงานแต่งงานของคู่บ่าวสาวคู่หนึ่งนะครับ ก็คือดากับนบนะครับ ในงานแต่งงานนั้นก็อยู่ดีๆ ก็มีเรียกว่า โจทก์เก่าๆของเจ้าบ่าวโผล่เข้ามาในงานแต่งงาน แล้วก็สร้างความปั่นป่วน สร้างความวุ่นวายนะครับ แล้วก็โหมันก็เลยจะเป็นเรียกว่า musical comedy ที่สนุกมากๆตลกมากๆแล้วก็แต่ยังก็ยังมีความซาบซึ้งกินใจ
ครับ
นะครับอยู่ คือสาเหตุที่เราทำละครเรื่องนี้ ในตอนนี้เนี่ย เพราะว่าคือมองไป นอกฮอลล์นี้นะครับ ก็รู้สึกว่า สังคมบ้านเมืองหรือทั้งโลกเนี่ยก็เครียดนะครับ เครียดนู่นเครียดนี่กันเยอะแยะ
ครับ
ก็ทิ้งความเครียดไปข้างนอกแล้วมาสนุกมา enjoy กันตรงนี้ดีกว่านะครับ จะได้คลายเครียดกันบ้าง
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
กับสรวนมิวสิคัลในวันนี้นะครับ ก็ละครเรื่องนี้นะครับนำทีมนักแสดงโดยเจมส์มาร์ ซึ่งเราก็บอกว่าเราดีใจมาก ๆ ที่เราได้ค้นพบ พระเอก musical คนใหม่ของเราด้วยนะครับ โอ้โหเขาก็สุดยอดมาก ๆ เลย
สุดยอดไปอยู่ไหนมา
ไปอยู่ไหนมานะครับ
ไปอยู่
แล้วก็เลยต้องบอกว่าคือมัน คุณจะได้เห็นเจมส์มาในแบบที่คุณไม่เคยเห็น ไม่ใช่แค่ร้องเพลงนะครับ แต่ว่าสนุกด้วยตลกด้วยน่ารักด้วย มีเสน่ห์มากๆบนเวทีนะครับ แล้วก็มาควงคู่มากับนางเอก musical คนใหม่ของเมืองไทยรัชดาลัยเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือน้องครูภัทรจารีนะครับ ซึ่ง ก็บอกเลยว่าเสียงสวรรค์
แค่ได้ยินเสียงก็รักแล้ว
นี่
นี่
นะครับเอาละครับแล้วก็ยังมี เรียกว่าตัวป่วนอีกเยอะแยะมากมายที่จะมาวุ่นวายกันเป็นใครอะไรยังไงกันบ้างเดี๋ยววันนี้เรามี3ฉากให้ดูกันนะครับฉากแรกเป็นยังไงครับ
ครับ ครับ ฉากแรกเริ่มต้นเปิดเรื่องเลยครับในงานวิวาห์
เป็น ในงานแต่งงาน
แสนสลวน
ในงานแต่งงานของเขานะครับงั้นก็ไปพบกันเลยนะครับกับนักแสดงจากวันสละโสดกับโจทก์เก่าๆครับ
ครับ
ลองจำลองวิมาน ลองวาดตามที่ฝัน
สิ่งใด
ก็ขาดเธออยู่ในวิมานร่วมฟิน รักมันคงไปจนวันตาย จะมีแต่เธอฉันสัญญา เสือหมดไฟหลาเนื้อเดินเชือกเข้ากรุงคงลุยแต่เพียงเราสองไม่ใช่เวลามาลุยเลิกมองสาวพวกเราเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว ตั้งใจช่วยหรือเปล่าอย่าอู้
ไอการวิวาเปลี่ยนแปลงนิสัยที่มี เพื่อสร้างครอบครัวที่ดี ถึงเราเป็นผู้ใหญ่
อย่ามัวทะเลาะกันให้ต้องอาย หนุ่มสาวก็ได้แต่งดังใจหวัง เราได้สมาชิกใหม่คงแก้เซ็งได้กระมัง พวกเราคงเหมือนดังครอบครัวสุขี
แต่เธอจะรักตลอดกาลไม่มีวันห่างเธอไป
ควรเป็นฉัน
แจนใช่
รักอย่ากังวลในวันนี้จะได้เจอพ่อ
โบนัสใช่ ไอ้ก้อง
หวังว่าเขาไม่ลืมเรื่องวันนั้นวันวานแห่งกันและกันนั้นแสนตรึงตรา
เชี่ย
และนี่คือนักแสดงจากวันสละโสดกับโจทก์เก่าๆครับ โอ้โห นะ เปิดมาก็ นะเอาเรื่องอยู่ทีเดียวนะครับ
เอาเรื่อง
ก็เมื่อกี้นี้นะครับ ก็มีเจมส์มาแล้วก็น้องครูนะครับโจทย์ของเราเป็นใครโจทย์ของเราเป็นใครบ้างครับ
โจทย์ตัวตึงมี จ๊ะจ๋าครับจ๊ะจ๋าแดนดาวรับบทเป็นหญิงท้อง
หญิงท้องคนหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยเจ้าบ่าวเป็นพ่อของลูกในท้องเขา
ตายแล้วตายแล้ว
แล้วก็
น้องนัทณัชชา
ครับ
รับบทเป็นหญิงเพี้ยนได้ไหมพี่
เรียกว่าหญิงคลั่งรักแล้วกัน
ครับผม
ครับ อะไรประมาณนั้น แล้วก็ที่โอ้โห อันนี้ก็ สุดมากๆ ก็ อินทนนท์ นะครับ ก็เอ๊ะ มโนอะไรหรือเปล่า ก็ต้องลองดูกันนะครับ แล้วก็ยังมี แพรพิชชาภา
พิชชาภา
โอ้โห คนนี้ก็
แซ่บ
แซ่บพอสมควรนะครับ แล้วก็มีโตโต้โตโต้โกลเด้นซองของเราก็มาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวกับ ออฟนะครับออฟก็เป็นเรียกว่านักแสดงละครเวทีของเรามาหลายเรื่องแล้วเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ยังมี คุณพ่อของเจ้าสาวนะฮะก็คือคุณกิตกิตินันท์ครูกิตของเรานะครับ แล้วก็คุณตรงเหน่งรัตน์เล่าอมรดิตนะครับเป็นแม่ของเจ้าบ่าวนะครับ อันนี้ก็จริงๆจริงๆก็บอกว่า ละครเรื่องนี้เราทำกันมาเมื่อ10 ปีที่แล้วทำมาครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ มันก็สนุกแล้วมันก็ตลกแล้วมันก็เฮฮามาก แล้วก็ผู้ชมก็ที่มาดูชมก็ชื่นชอบมาก แต่ผมก็ยังมีความรู้สึกว่า ยุคนั้นมันเร็วไปไหม มันเร็วไปไหมสำหรับละครเรื่องนี้ พอเราคิดกันว่าเราเอามาทำกันอีกครั้งเนี่ย เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันกำลังพอดีพอเหมาะพอเจาะกับยุคสมัยกับผู้คนในสมัยนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่า ไหนลองเอามาดูซิว่ามันเป็นยังไง ปรากฏว่าโอ้โหเราเจออะไรใหม่ๆเพียบเลย เราสามารถปรับปรุงให้มันสนุกขึ้นโฟลว์ขึ้นได้ดีขึ้นนะร่วมสมัยมากขึ้นแล้วก็ต้องบอกว่าเจอประเด็นจนเจอจุดอะไรต่างๆมาที่มันสนุกมากๆเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นใครที่มาดูแล้วก็มาดูอีกได้นะครับ เพราะว่ามันก็ไม่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สนุกมากๆนะครับ เอาล่ะ ฉากต่อไป
ครับ
ฉากต่อไปเป็นอะไรครับวันนี้
ฉากต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวการปะทะของเจ้าบ่าวกับ1 ใน 3โจทย์ของเขา
1 ใน 3โจทย์ของเขา ก็ต้องบอกว่าโจทย์นี้อย่างที่บอกครับเป็นโจทย์ที่ <laughs> เป็นโจทย์ที่บอกว่าเขาคงไม่ลืมในคืนวันนั้นค่ำคืนอันแสนตรึงตรานะครับ ก็ลองดูกันนะครับว่า โจทย์นี้จะว่ายังไงกับเจ้าบ่าวบ้างเชิญพบครับ
ยอมรับสักทีเถอะว่าแกเป็นเกย์อีน้องแกโอ๊ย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 หยุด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  เสียวเสียว
มึงชอบไม่ใช่เหรอเสียวๆอ่ะฮะ
ว้าว Oh my God oh
ฮะ มึงชอบไม่ใช่หรอ
please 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 Romeo please please Romeo stop stop stop
Please
มึงพลาดอะไรอีนก
พลาดอะไรวะ
เสียว ก็เพียงแค่เสียงก็ทำให้เสียว แค่เพียงหน่อยเดียว พยายามจะแอบต้องครางดังเงี้ยว อัน ตกมันนักเชียว
อย่าด้วย
อย่านะเว้ยนะโอ้ Oh my god แม่นอะ เมื่อไรที่เสียวฉันจะยังสบายแต่เสียวเมื่อไกลผู้ชายเป็น KPI ได้เลยเบเบ้เมื่อไรที่เสียวเต้นเพลงทำโอ้ย YMCA Dirty Dancing Queen เปิดมันสักเที่ยวเจ็บเพียงนิดเดียวมาเป็นกวางพะเลี้ยวเสียวไปกัน
จริงๆมีต่ออีกเยอะเลยนะฮะเพลงนี้มีต่ออีกเยอะเลยฉากนี้แต่ว่าเราให้ดูแค่นี้ครับเพราะเราไม่อยาก spoil นะครับ
ครับ
โอ้จริงๆมันกว่านี้อีกเยอะมากๆเลย
อีกหลายเท่าครับ
นะครับอีกหลายเท่าตัวเลยนะครับจะเสียวกว่านี้เยอะมากเลยนะครับอย่างที่บอกนะฮะว่าคุณจะ ไม่เคยเห็นเจมส์มาทำอะไรแบบนี้
นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น มาดูเถอะครับมาดูกันสนุกมากๆนะครับเอาล่ะเมื่อกี้นี้บอกไปแล้วว่าเรามีนางเอก musical คนใหม่แกะกล่องของเมืองไทยรัชดาลัยนะครับก็คือน้องพลูภัทรจารีนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียงเธอร้องเพลงแบบเต็มๆนะครับแล้วก็ จะเห็นนะครับว่าเธออนาคตไกลแน่นอนครับในวงการ musical ของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นฉากอะไรครับเพลงนี้
จริงเรื่องราวเกิดขึ้นประมาณท้ายองค์หนึ่ง
นะฮะ
ในระหว่างที่งานทุกอย่างกำลังจะดีอยู่ๆสามโจทย์เก่าของเจ้าบ่าวก็ปรากฏตัวแล้วเธอก็ต้องเผชิญหน้ากับสามโจทย์นั้น
ก็เรียกว่าในงานแต่งงานถ้าคุณเป็นเจ้าสาวอยู่นะครับแล้วอยู่ดีๆก็โจทย์เก่าๆของเจ้าบ่าวก็มาปั่นป่วนงานแล้วก็ปะทะกันแบบนี้ คุณจะรู้สึกยังไง มันจะเป็นความรู้สึกยังไงเพราะนั้นไปชมกันครับว่าเธอรู้สึกยังไงกันนะครับน้องพลูภัทรจารีครับ
ว่าเธอสร้างโลกขึ้นมาหลายใบ แล้วฉันจะอยู่กับเธอยังไง วันที่เราเคยใฝ่ฝัน เราจะมีวันนั้น จริงๆใช่หรือไม่จะยังกุมมือจะได้ไหมฉันจะยังมั่นใจจะได้ไหมฉันจะยังไว้ใจเชื่อใจต่อไหม
ผม
สวัสดีครับ
ครับผมและนี่ก็คือ ส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับจากวันสละโสดกับโจทก์เก่าๆนะครับเพราะฉะนั้น สนุกสนานแน่นอนแล้วก็เพลงเพราะๆแน่นอนนะครับแล้วก็มีซาบซึ้งกินใจด้วยแต่ที่สำคัญมาสนุกกันเถอะมาสนุกกันนะครับท่ามกลางความเครียดข้างนอกนะครับมาสนุกกัน
ครับ
ดีกว่า
ครับมาจอยกันครับ
นะครับ มาจอยกันครับแล้วก็มันเหมือนกับว่าคุณมาอยู่ที่เนี่ยคุณจะเป็นเหมือนเป็นแขกของงานแต่งงานของแขกของงานแต่งงานของดากับนบนะครับเพราะฉะนั้นมาครับมาสนุกใส่ซองมาด้วย
ครับ
<laughs> ครับ ก็ซองมีหลายระดับนะครับซองมีทั้งซองแบบ 4,000 กว่าซอง 4,000 ซอง 3,500 3,000
ครับ
นะครับหน้าตามนั้นครับ
ตามสะดวก
ตามสะดวกครับผมโอเคครับ
ครับผม
ถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูปครับถ่ายรูปร่วมกันครับ
ถ่ายรูปกันครับผม
มาเลย
ผมนบนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนที่มางานแต่งของผมวันนี้นะครับ งานแต่งของผมอาจจะสรวนไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าอยากดูว่ามันจะสรวนขนาดไหนก็อย่าลืมมารับชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โจทย์มีอะไรจะพูดไหมครับโจทย์
คือต้องบอกว่าที่เราโชว์ไปเมื่อกี้แค่ 1% พี่บอย
น่า
เหลือ 99% ต้องมาดูเองในโรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคมนี้นะครับ
ใช่ครับ ครับผม
ผมเป็นต้นไปนะครับฝากด้วย
ต้องบอกว่าพี่นนท์แบบ method มากเรื่องนี้
ใช่
ปกติบทค่อนข้างไกลตัว
ใช่เพราะเล่นเป็น LGBTQ ด้วยครับเพราะอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าจริงๆเราเป็นผู้ชาย นะครับเราพยายามทำการบ้านพยายามมองคนรอบข้างที่เป็น LGBT เพื่อมาสร้างสรรค์ตัวละครกล้องนี้ให้ทุกคนได้ดูอย่างมีความสุขที่สุดนะครับ ใช่ จ๋าส่งอะไรมา ไม่รู้ ครับ
แอนละครเรื่องเวทีเรื่องแรกครับแพร
ก็เป็นละครเวทีเรื่องแรกของแพรแล้วก็เจมส์แล้วมีใครอีกนะคะที่เรื่องแรกอ๋อนนท์นะคะก็พวกเราตั้งใจซ้อมกันมากๆนะคะก็ฝากติดตามผลงานพวกเราด้วยนะคะมาสนับสนุนดูละครเวทีของไทยนะคะ
เย้
เอาละครับเดี๋ยวมีสัมภาษณ์กันต่อใช่ไหมครับเดี๋ยวมีสัมภาษณ์กันต่อที่ฟอยเย่ขอบคุณทุกท่านมากครับวันนี้ครับขอบคุณครับ ครับ ดูนะครับ